สวัสดี เราชื่อแพรนะ ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีสาขาวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัล
สาขา วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ฝึกงานของเราในเทอมที่หนึ่งกัน
เรา
ซึ่งก็คือบริษัท ซี เจ More Express Group จำกัด หรือที่หลายๆ คนเรียกกันว่า ซี เจ More นั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ซี เจ More นะคะ ซี เจ More เป็นร้านสะดวกซื้อภายใต้เครือ ซี เจ Express ที่มีสาขาทั่วประเทศ ซึ่งมีทั้งสินค้าของใช้ประจำวัน อาหาร เครื่องดื่ม และของกินอร่อยมากมายเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ครบจบในที่เดียวเลยสาขาที่เราฝึกงานอยู่คือ
เรียก และ
สาขาชยางกูล สี่สิบสอง จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะระหว่างฝึกงานที่
ค่ะ
ซี เจ More เราได้รับมอบหมายให้ช่วยงานในหลาย ๆ ส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นจัดเรียงสินค้าให้ถูกต้องและสวยงามสอบวันหมดอายุของสินค้า
ตรวจ
และช่วยบริการลูกค้าในส่วนของแคชเชียร์นั่นเองค่ะ และสิ่งที่เราประทับใจที่สุดคือ พี่ๆพนักงานทุกคนที่นี่ใจดีและเป็นกันเองมาก
และสุดท้ายนี้ สำหรับน้องๆ ม หก ที่กำลังตัดสินใจเรียนต่อในสายอาชีพ แผนกวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัล ขอเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้ใครหลายๆคน ที่อยากมีงานทำและมีเงินเก็บในระหว่างเรียน มาเรียนกันที่แผนกวิชาการจัดการสำนักงานดิจิทัลกันเยอะๆนะคะ